สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ในช่อง TREMOLO กันอีกเช่นเคยวันนี้ครับเรามาอยู่กับไดโนเสาร์ พาเรือนบาเกเหมือนเดิมนะครับถามว่าทำไมผมถึงเป็นไดโนเสาร์ครั้งนี้ ว่าผมเคยลงคลิปใน TikTok นะครับไดโนเสาร์ใช้ท่า เหมือนคลิปที่แล้วเลยนะครับ ครั้งที่แล้วเราใช้ท่า YES หรือว่าท่า yes ไปกับคนอื่นมั่วซั่วนะครับครั้งนี้เป็น อี พี สองนะครับครั้งนี้เราเป็นเสือครั้งนี้เราจะเป็นไดโนเสาร์ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปเริ่มกันเลยเราจะใช้ท่าในการกด เอฟ เก้า นะครับ ถ้าใครอยากรู้ว่าอยู่ในเซิร์ฟอะไรก็อยู่ในเซิร์ฟชาบูนะครับเป็นเซิร์ฟเลื้อนเซิร์ฟฟรีปกติทั่วไปนะครับใครที่อยู่เฉยๆผมจะใช้ท่านี้นะ นี่คนแรกของเรารับไหมโอ้ไม่รับ อืมมีใครรับอะไรบ้าง คุณคุณผู้หญิง ขึ้นมาขึ้นมาคุณคุณขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา อุ๊ย อุ๊ยเพลงเพลงเพลง เฮ้ย โอ้โหพระแม่งเต้นเราไปตรงไหนดีวะเนี่ย นี่เลยใครเข้ามาเราก็จะใช้ท่านะ แต่ตรงนี้มันเป็นตรงที่เลื้อนอ่ะไม่รู้ว่าจะมีใครเข้ามาไหม อืม โอ้ยตรงนี้มันมีที่คนคุยกันเฮ้ยวิ่งมาแทงกูเปล่า เออขึ้นไม่ได้ ท่าก่อนเราวิ่งหาก่อนนะฮะ โอเคน่าจะลื่นขึ้นมา นิดนึง นี่ตรงนี้ก็มีคนโอ้มีคนเต็มเลยอะได้ไหมเอ่ยตรงนี้ได้ไหมเอ่ยอุ้ยตายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตีเราเหรอใช้ท่าแม่งเลยเด้ ไม่มีใครรับไหม กรุณารอสักครู่ใครคนไหน ไหนอะ ไอ้นี่เลยมาเลยมาเลย โอ้ไม่เล่นกับเราอะ รับหน่อยรับหน่อยนี่รอสักครู่แล้ว ยังไงสิ ยังไงไม่นี่เลยผู้หญิงคนนี้เฮ้ยเอ้า ทำอะไรกับใครอะ เฮ้ยโอ้โห ติดบั๊ก ไม่พบผู้เล่นโอ้เขาไม่เล่นกับเราอ่ะเขาดูเมื่อกี้เราก็เอาลมเฮ้ยจะ เอา ขอหน่อยเฮ้ยโดนยกเลิกไปตรงไหนดีวะที่เขาไม่ยกเลิกโอ้ตรงนั้นเขาคุยกันนะเราก็เดินไปทั่วตรงเนี้ยเขาไม่น่าจะมีใครเล่นกับเราครับมันยากนะคอนเทนต์แบบเนี้ยครับผมวัยรุ่นบ็อกซิ่งฮะงั้นเราไปที่อื่นแล้วกันครับ เราไปในโซนกาลาดแล้วจะมีใครไม่เออเฮ้ยคนเต็มเลยมันมีใครมาใช้ท่ากับเรามาเนี่ยเฮ้ยจะ เล่นไหมเล่นไหมเล่นไหม เรียบร้อยฮะได้แล้วหนึ่งคน <laughs> เฮ้ยเอ๊บเอ๊บเอ๊บโคตรทะลึ่งอะใครเอ่ยต่อไปใครดีฮะเราได้กาลาดแล้วหนึ่งลายฮะวิ่งมั่วเลยวิ่งมั่วเลยเฮ้ยอย่าเปิดเพลงไปแล้วเราออกจาก safe zone แล้วใช่ไหมตรงนี้ไม่น่าจะมีใครเล่นครับเราไปร้านขายรถนี่เลยโล้นไอ้โล้นโอ้โล้นไม่เล่นกับเราอะโล้นอ้าว โล้นแม่งโอ้โห นี่ก็ได้ เล่นไหมเล่นไหมเล่นไหมรับหน่อยรับหน่อยเรียบร้อย โดนไดโนเสาร์อีกหนึ่งลาย เสียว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  ไดโนเสาร์พาเสียว อย่าโคตรเก๋ พาไปหลอกใช้ท่านี้คนอื่นหน่อยดินี่ไงทำอย่างนี้ไงนี่ไงมันทำอย่างนี้ไงนี่ไงเนี่ยโอ้นี่ไงนี่ไง <laughs> ช่วยด้วยเฉย เห็นเราคนอื่นมาเราคนอื่นมา รับไหมรับไหมรับรับ รับท่ารับท่า เรียบร้อย ไงล่ะแล้วโดนไดโนเสาร์ครั้งนี้ก็โดนไดโนเสาร์ โดนไดโนเสาร์แล้วหนึ่ง ไปดีกว่าโอ้ตรงนี้แม่งมีแต่คนขับรถอะไรเอ้ย จำได้ว่าเปิดกันเรือนนะไม่ทำไมโดนชนนะโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีแต่เสียงเด็กอะไรก็ไม่รู้อย่างว่านะครับมันเป็นเซิร์ฟเรือนเซิร์ฟฟรีนะมันก็จะแบบวุ่นวายหน่อย
พี่ไดโนเสาร์พี่
ครับใครเรียกวะเฮ้ยใครเรียกอะ
เย็ดไปทั่วนี่จริงป่ะครับพี่
อะไรนะ
พี่จับเย็ดไปทั่วนี่จริงป่ะ
ไม่จริงไม่จริง เอาแล้วมาชนอะไรเนี่ยกูจะตาย ไปเลยครับต่อไปที่เราจะไปคือผับมีไหมเอ่ยผับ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 มีไหมเอ่ยมีใครอยู่ไหม ไม่มีเลยปะ ไปบอดบูธ อืมบอดบูธมีใครไหมเอ่ยสวัสดี เฮ้ยเสียงใครวะไปวิ่งมาหาเราเราใช้ท่า เฮ้ยเสียงใครวะรับไหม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  ไม่น่ารับ โอ้ ตรงนี้มันเป็นบอทบูธอะเนาะ นี่ไงรับไหมรับไหมไหลหนุ่ม รับไหมรับไหม รับไหมรับไหม เรียบร้อยแล้วโดนไดโนเสาร์แค่นั้นแหละ
โอ้โหขอโทษครับพี่
เฮ้ย
โอเคโอ้โห
นี่ไงนี่ไงแล้วตัวตึงแค่นั้นแหละตัวตึงเราเอาไปทั่วไปดีกว่าตรงนี้ไม่ไม่มีใคร ผู้หญิงแม่งไม่ค่อยเล่นกับเราเว้ย ไปโรงหนัง ด้วยความที่มันเป็นโซน เอ เอฟ เค ครับมันจะมีคน เล่นกับเราไหม ฮึบไอหมอนี่ หมอนี่เล่นไหม เรียบร้อยไงแล้วเรามันเล่นกับเราด้วยไงล่ะไงล่ะถ้ายากถ้ายากเอา เฮ้ยหัวชมพู หัวชมพู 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 หัวชมพูมาหัวชมพูหัวชมพูเล่นไหมหัวชมพูเล่นไพ่อยู่เหรอ เล่นไหมเล่นไหมไม่น่าเล่นนี่เลยผู้หญิงคนนี้เลยนี่ไง เล่นเปล่าเอ๊บเอ๊บรับไหมอะไม่น่ารับครับ ไอหมอนี่แล้วกันเอ้าไอ้นี่แล้วกันเฮ้บ
กองไก่นี่ใครวะมีนปะ
เล่นไหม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 
อะไรนะ
เฮ้ยเรียบร้อยแล้วมันเล่นกับเราแค่นั้นแหละ เฮ้ยไอเด็กนี่ ไงล่ะเอ้าโอ้โห เฮ้ยมันจะใช้ท่ากับเราอะอ้าว หายอ้าวอืมตรงนี้เหรอ มันนะประจาม แม่งนินทาเราแน่เลยคนดูไอหมอนี่ไอหมอนี่ไอหมอนี่ เฮ้ย ใครอะ เสียงใครอะ เฮ้ย ไดโนเสาร์วิ่งบนไดโนเสาร์วิ่งบน ไดโนเสาร์วิ่งบนไดโนเสาร์วิ่งบน เขาจะได้เอ็นดูเราเออ ไดโนเสาร์วิ่งวนขนาดนี้ ตรงนี้เขาแต่งตัวอยู่ครับไม่น่าเล่นกับเราหรอกไปที่ต่อไปก็คือโดมแข่งมีไหมกิจกรรมยังไม่เปิดสวนน้ำเหรอ สวนน้ำไม่น่าจะมีใครครับมีเสียงรบกวนขออภัยนะเห็นผีก็ไม่มีครับ เอ พี เอส ร้อยไอ้นู่นไอ้นู่นอยู่คนเดียวเอา ไม่ใช่คนเดียววันนี้ก็ถือว่าได้หลายคนนะครับสำหรับเป้าหมายเราในวันนี้เฮ้ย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  ยังใครไม้แตกจังวะเล่นไหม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 ใครอะเราผู้ใช้ท่ากับใครอะเดี๋ยวนี้มันมีคำหยาบเยอะครับเรา ไปดีกว่าตรงนี้เหรอมีใครไหมไปดูก่อนนะไม่มีใครเลย
อีไฝ
เฮ้ยฮะ
อีไฝ อีไฝ
เสียงใครเฮ้ยเสียงใครอะอุ้ยแล้วมันแทงกันอะไรตรงเนี้ยเฮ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 ้ยไอหมอนี่ไอหมอนี่ใช้ท่าเดียวกันกับกู นี่ไงนี่ไงแล้วมันโดนกูมันใช้ท่าเดียวกูเมื่อกี้โอ้โห แทงกูไม่ได้หรอกน้องพี่เปิดกันเลื้อนคือเราไปทั่วไงมั่วซั่วทั่วถึงเอ้ย เอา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 โดนทำคืนโดนทำคืนเฮ้ยโอ้โห ไปดีกว่าแม่ไอเด็กนี่มันร้าย ต่อไปที่เราจะไปก็คือฐานทัพอ้าว เฮ้ยรับไหมเรียบร้อยเอ้าคนละทางเอ้ยลำบากด้วยณโอกาสต่อจากนี้ไปจะพบกับดวลปืนเอกคู่เสื้อทองและ
เรียบร้อยครับผม
โอ้โหยังพูดไม่จบเลยณโอกาสต่อจากนู้นไป ไม่แก้ให้ด้วย รู้ยังใครยิงแพ้โดนเย็ดตูดนะเนี่ย ใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับ ใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับ Lady and gentlemen and a boy and a gay are you ready กูคุยกับใคร
คุยผมคุยผม
เริ่มยิงได้เลย และทางฝั่งของเสื้อดำครับเสื้อดำหลบครับแล้วเสื้อทองยังไงเสื้อทองยังไงฮะเสื้อ
เฮ้ยเขาอยู่ในเนี้ยเขาอยู่ในวาร์ปอะเขาอยู่ในวาร์ปผมยิงไม่ได้
เสื้อทองยังไงฮะ ออกครับออกครับออกจากตรงนี้ครับออกจากตรงนี้ครับ
ไม่ออกลูกกะหรี่นะไม่ออก
ไม่งั้นโดนเย็ดตูดนะครับไม่งั้นโดนเย็ดตูดนะฮะออกฮะออกจากตรงนี้ฮะเพื่อความแฟร์เกมครับออกเลยครับรบกวนออกครับนั่นแหละครับ แล้วเสื้อทองโดนอีกแล้วฮะ แล้วทางฝั่งเสื้อทองออกครับ
ก่อนไปปรับไมค์มึงก่อนเถอะ
เฮ้ยอย่าบูลลี่กันครับอย่าบูลลี่กันครับใจเย็นครับ แล้วทางฝั่งของเสื้อทองเอาไงฮะเสื้อทองฮะเสื้อทองโดนยิงอีกแล้วฮะโอ้โห
ไอ้เหี้ยแต่งตัวทรงเสีย
ยังไงฮะจังหวะนี้ยังไงฮะยังไงฮะ ดวลปืนคู่เอกเรียบร้อยฮะเสียชีวิตครับ
เรียบร้อยครับเย็ดตูดไปเลยครับเย็ดตูดไปเลย
เกิดมาเลยครับยังไงฮะจังหวะนี้ยังไงฮะ ยังไงฮะ ใครเป็นคนยิงได้ฮะยังไงฮะ ยังไงฮะแล้วกิ้งฮะแล้วกิ้งฮะแล้วหลบฮะยิงฮะโอ้โห
เรียบร้อย
ยังไงฮะโดนอีกแล้วฮะ
นี่นะ เอาดัก
หลบก่อนฮะเดี๋ยวไดโนเสาร์โดนฮะ ยังไงฮะ แล้วฝั่งเสื้อดำครับลงไปนอนเป็นที่เรียบร้อยฮะ
เหี้ย
แล้วฝั่งเสื้อทองยิงอีกฮะ สไลด์ไม่ออกฮะ แล้วอัพไปไหนแล้วฮะ เอาไปวาร์ปนู่นฮะ ยังไงฮะ จังหวะนี้ฮะ หัวไดโนเสาร์บ้างฮะ ปรับมุมมองก่อนฮะ มาสวนสนุกครับ สวนสนุกมีใครอยู่ไหมเอ่ย ก็ไม่มีฮะ โอเคครับ จบคลิปดีกว่านะครับ เพราะว่ามันตอนนี้มันเล่นยากนะ เพราะว่าเราจะไปใช้ท่ามั่วซั่วคนอื่นอ่ะ มันไม่ได้นะครับ เพราะว่าต่างคนก็ต่างแบบ เอ้ย มาใช้ท่านี้กับเราทำไม มาใช้ท่านี้กับกูทำไม อะไรประมาณเนี้ยครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมคลิปนี้ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ชอบ อี พี แรก แล้วก็ติดตาม อี พี สอง นะครับ สำหรับคลิปเนี้ยครับ ก็ขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย